สวัสดีค่ะ พลังจิตคำทำนายกับอาจารย์กชกรนะคะ เรามาดูพลังงานหน้าไพ่กันนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่ที่อาจารย์สื่อแล้วก็สัมผัสได้ณขณะนี้นะคะ มีหลายๆคนหลายๆท่าน ในช่วงชีวิตที่ผ่านมา เจอปัญหา เจอมรสุม เจออุปสรรค ต่างๆ นานา ถาโถมเล่นงานอย่างสะบับสะบอม ในหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ ในช่วงชีวิตที่ผ่านมา มีความเหน็ดเหนื่อย ความเบื่อหน่าย ความเหนื่อยล้าในชีวิต ในการดำเนินชีวิต ในการดำรงชีวิตนะคะ มีความท้อแท้เป็นอย่างมาก แต่คุณก็ได้ผ่านมรสุมเหล่านั้น ได้อย่างสวยงาม คุณกำลังจะเป็นคนใหม่ ดวงชะตาของคุณกำลังเปิด จากดวงชะตานะคะกำลังจะมีหลายๆคนกำลังรับทรัพย์กำลังจะได้รับทรัพย์รับโชคภายในเร็ววันนี้ สิ่งใหม่ๆ ฟ้าใหม่ ชีวิตใหม่กำลังจะเป็นของคุณ มีหลายๆคนหลายๆท่านกำลังจะย่างก้าวเข้าสู่ขั้นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีความร่ำรวยพรั่งพร้อมเพียบพร้อมอุดมสมบูรณ์ในชีวิตกำลังจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ ความพรั่งพร้อมเพียบพร้อมในชีวิตเกิดขึ้นนะคะ ปัญหาอุปสรรคต่างๆกำลังคลี่คลายกำลังออกไปจากชีวิตคุณนะตั้งแต่บัดนี้ที่ได้มาเจอคลิปอาจารย์ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ